กล้องวงจรปิดบันทึกภาพนาทีที่เครื่องบินโดยสารของสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์สเที่ยวบิน ห้าสามสี่สอง ชนกับเฮลิคอปเตอร์ Black Hawk ของกองกองทัพสหรัฐกลางอากาศนะคะเห็นเป็นลูกไฟสว่างวาบขึ้นกลางอากาศ มีภาพจากหลายมุมของเหตุการณ์นี้นะคะ อันนี้เป็นภาพกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งเหมือนกัน เป็นนาทีเกิดเหตุจากมุมที่อยู่ห่างออกไป อุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นขณะที่เครื่องบินโดยสารกำลังลงจอดที่สนามบินโรนัลด์เรแกนอยู่ใกล้กับกรุงวอชิงตันดีซีคืนวันพุธตามเวลาท้องถิ่นที่สหรัฐทำให้เครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์ตกลงสู่แม่น้ำโพโตแมกทั้งสองลำ หลังเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ทางการสหรัฐระดมกำลังลงพื้นที่ไม่ต่ำกว่า สามร้อย คน ส่งนักประดาน้ำเข้าไปปฏิบัติภารกิจค้นหาและกู้ภัยตลอดทั้งคืนนะคะ ท่ามกลางสภาพอากาศเย็นยะเยือกและลมแรงด้วย บนเครื่องบินโดยสารลำที่เกิดเหตุมีผู้โดยสารอยู่บนเครื่องเนี่ยหกสิบ คนค่ะลูกเรืออีก สี่ คน ออกเดินทางจากที่รัฐแคนซัสมุ่งหน้าไปที่วอชิงตันดีซี ส่วนเฮลิคอปเตอร์ที่อยู่ระหว่างการฝึกบินตอนกลางคืนมีทหารอยู่บนเครื่อง สาม นาย พอเข้าสู่ช่วงเช้าวันพฤหัสบดีตามเวลาท้องถิ่น หน่วยดับเพลิงกรุงวอชิงตันดีซีระบุว่าเจ้าหน้าที่เปลี่ยนจากภารกิจค้นหาและกู้ภัย เป็นภารกิจเก็บกู้แล้วนะคะ หลังจากที่พบร่างผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย ยี่สิบแปด คน และเจ้าหน้าที่สหรัฐเชื่อว่าไม่น่าจะพบผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้ โดยตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเดินหน้าค้นหา และเก็บกู้ร่างผู้เสียชีวิตรวมถึงซากของเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์ที่เกิดเหตุต่อไป เจ้าหน้าที่ระบุด้วยว่ายังไม่สามารถกู้กล่องดำขึ้นมาได้ โดยเหตุการณ์นี้ กลายเป็นอุบัติเหตุทางอากาศที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง นะคะหรือว่าร่วม ยี่สิบสี่ ปี หลังเกิดเหตุทาง ยู เอส Figure Skating นะคะเป็นองค์กรกำกับดูแลกีฬาสเกตลีลาของทางสหรัฐเนี่ยเปิดเผยว่ามีนักสเกตน้ำแข็งชาวอเมริกันกับครอบครัวและโค้ชรวมหลายคนโดยสารอยู่บนเครื่องบินลำดังกล่าวด้วย ซึ่งอยู่ระหว่างเดินทางกลับจาก National Development Camp ซึ่งจัดขึ้นร่วมกับการแข่งขันสเกตลีลาในศึกชิงแชมป์สเกตลีลาสหรัฐที่รัฐแคนซัส ส่วนอีกด้านหนึ่งมีรายงานว่าบนเครื่องเนี่ยมีเยฟิเนีย ชิชโควากับวาดิม นอร์มอฟ คู่รักอดีตแชมป์โลกสเกตลีลาชาวรัสเซียโดยสารมาด้วยนะคะ ซึ่งทางโฆษกรัฐบาลรัสเซียออกมาแสดงความเสียใจต่อความสูญเสียที่เกิดขึ้นแล้ว จนถึงตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปสาเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้ โดยไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาคณะกรรมการความปลอดภัยการขนส่งแห่งชาติสหรัฐหรือว่า เอ็น ที เอส บี ที่เป็นผู้นำคณะสอบสวนครั้งนี้เนี่ยแถลงนะคะว่าทางหน่วยงานจะเปิดทางให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยปฏิบัติภารกิจเก็บกู้ก่อน ก่อนจะเปิดการสอบสวนหาสาเหตุของการชนที่เกิดขึ้น เป้าหมายของทางหน่วยงานเนี่ยคือการออกรายงานเบื้องต้นเกี่ยวกับสาเหตุของเหตุการณ์นี้ให้ได้ภายใน สามสิบ วันนะคะ แล้วก็ยังระบุด้วยว่าทั้งทางหน่วยงานเนี่ยได้รับข้อมูล ชุดใหญ่จากองค์การบริหารการบินแห่งชาติสหรัฐแล้วกำลังตรวจสอบข้อมูลที่ว่านี้อยู่และระบุด้วยว่ายังไม่มีข้อบ่งชี้ว่า สไลด์อพยพฉุกเฉินของตัวเครื่องบินเนี่ยมีการเปิดใช้งานเบื้องต้นก็เลยเชื่อว่าเป็นการชนปะทะที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วฉับพลันมากนะคะ ทางด้านรัฐมนตรี กระทรวงคมนาคม
So, so we're, we are gonna wait for all the information to come in from, from this vantage point, but
สหรัฐระบุ ว่า เครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์ทั้ง สองลำเนี่ย ทำการบินตามปกติ
uh, to, to back up what the president said, at what I've seen so far, do I think this was preventable?
ไม่ได้มีปัญหา การสื่อสารขัดข้องใด ๆ และคิดว่าจริงๆ แล้วเหตุการณ์นี้ป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้
Absolutely.
ซึ่งก่อนหน้านี้จากข้อมูลการสื่อสารทางวิทยุชี้ว่าเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศเตือนเฮลิคอปเตอร์เกี่ยวกับเครื่องบินที่กำลังบินใกล้เข้ามาแล้วก็เตือนให้เปลี่ยนทิศทางด้วยนะคะ แต่ว่าในเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นทางการเมืองขึ้นมาอีก
Thank you very much.
เมื่อโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐออกมาวิจารณ์ว่าการจ้างงานที่เน้น ความหลากหลายของรัฐบาล
Do not know what led to this crash.
กลาง อาจจะเป็นสาเหตุ ของความผิดพลาด
We have some very strong opinions
เป็นสาเหตุของเหตุการณ์ นี้ด้วย
and ideas, and I think we'll probably state those opinions now.
เขา กล่าวถึงโครงการ เพื่อความหลากหลายเท่าเทียมและการมีส่วนหรือว่า
Targeted disabilities
ดี อี ไอ ของทางรัฐบาลกลางนะคะแต่ว่าคำกล่าวอ้างของทรัมป์เนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้มีหลักฐานมาสนับสนุนแต่อย่างใดซึ่งผู้นำสหรัฐเนี่ยพูดสื่อในเชิงประมาณว่าเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีสติปัญญาจิตใจที่ฉลาดหลักแหลมมากๆแล้วก็อย่างที่ทราบกันดีว่าอาจจะมีคนจำนวนมากที่อาจจะไม่ได้มีทักษะที่จะมาทำในจุดนี้ได้
is a matter
ซึ่งก่อนหน้านี้ทรัมป์เคยกล่าวโทษรัฐบาลชุดก่อนนะคะว่าจ้างผู้บกพร่องแล้วก็คนที่มี ปัญหาทางสุขภาพ
Positive is that you're, you know, you've got lots of assets around you.
จิต มาเป็นเจ้า หน้าที่ควบคุมการ จราจรทางอากาศ ส่วนจอฟฟรีย์โทมัสผู้เชี่ยวชาญด้านการบินบอกว่าเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพสหรัฐ
It's not as though it's a remote location.
ซึ่งเป็นเที่ยวบินฝึกซ้อมไม่ได้เปิดระบบติดตามสำคัญ ซึ่งเป็นสัญญาณที่เอาไว้ส่งไปยังศูนย์ควบคุมการจราจรทางอากาศเพื่อติดตามตัวเครื่องบินแล้วก็เป็นส่วนประกอบสำคัญของระบบที่เรียกว่า ที แคส คือระบบการหลีกเลี่ยงการชนกันของเครื่องบินที่ติดตั้งอยู่ตามเครื่องบินพาณิชย์กับเครื่องบินทหารทุกลำถ้าเปิดระบบนี้เอาไว้จริงๆก็จะมีการแจ้งเตือนให้เครื่องบินลำอื่นทราบหากเกิดบินเฉียดเข้าใกล้หรือว่าส่อแววที่จะชนกันนะคะ นอกจากนี้ยังระบุด้วยว่าเป็นไปได้มากทีเดียวที่การฝึกบินเฮลิคอปเตอร์ Black Hawk ครั้งนี้อาจจะเป็นการฝึกแบบลับสุดยอดไม่มีระบบติดตามอิเล็กทรอนิกส์ใดๆแล้วระบุด้วยว่าหากจะมีการฝึกแบบนี้จริงๆควรจะฝึกให้ห่างไกลจากสนามบินที่ใช้งานอยู่จริงอย่างเช่นที่นี่คือสนามบินแห่งชาติ โรนัลด์เรแกนซึ่งก็อยู่ใจกลางเมืองใครจะไปที่วอชิงตันดีซีก็ต้องบินไปลงที่นี่อยู่ใกล้กับทั้ง National Mall อยู่ใกล้ Capitol Hill อาคารรัฐสภาเองทำเนียบขาวเองก็ดีแต่ว่าล่าสุดเนี่ย มีรายงานจากสื่ออเมริกันออกมาอีกที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่า ในช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยปรากฏว่าเหมือนหอบังคับการบินที่นั่นที่ปกติจะต้องมีเจ้าหน้าที่สองคนดูแล งานเที่ยวบินการจราจรทางอากาศต่างๆปรากฏว่าเหลือเจ้าหน้าที่อยู่หนึ่งคนเท่านั้นอันนี้อาจจะต้องติดตามข้อมูลเพิ่มเติมกันต่อด้วยนะคะ